สวัสดีค่ะ ตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB ตอนนี้ PP พาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะนึกถึงอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากไวรัลละครดังอย่างบุพเพสันนิวาสที่ทำให้คนดูเนี่ยน้ำลายสอข้ามภพข้ามชาติ กับเมนูมะม่วงน้ำปลาหวาน วันนี้ PP เลยขอเป็นตัวแทนแม่นายการะเกดพาทุกคนไปตามหาต้นตำรับน้ำปลาหวานอเจ้ากันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สตรีศรีบางปะหัน ตามไปดูซิว่าจะอร่อยสู้แม่นายการะเกดทำได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมเลยค่ะ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กับผู้บุกเบิก แล้วก็ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีบางปะหันกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนสตรีศรีบางปะหันนะคะ แล้วก็มีดิฉันสิริพรอินชุรันนะคะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ
ค่ะพี่นกค่ะทราบมาว่าแรกเริ่มกว่าที่จะมาเป็นน้ำปลาหวานอเจ้าให้เราได้ทานกันเนี่ย ตอนแรกเราไม่ตั้งใจทำขายใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นการทำทานกันเองในครอบครัวถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ จริงๆแล้วเป็นสูตรเฉพาะของเรา เราจะเอาไว้ทำเฉพาะทานในวงญาติ แล้วก็ในวันช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ที่มีลูกหลานมาจากต่างจังหวัดหรือมาจากกรุงเทพ แล้วก็ทำทานกันในครอบครัวค่ะ
ค่ะแล้วน้ำปลาหวานของเราอะค่ะ เริ่มเป็นที่รู้จักกับลูกค้าตอนไหนคะพี่นก
ก็ตอนที่เข้าประกวดกับละครเรื่องบุพเพสันนิวาสของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราโชคดีมากเลยค่ะ เราได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะของจังหวัดในจาก 17 อำเภอนะ แล้วเราก็นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เรา มีคนถามหาเราแล้วก็ขอซื้อเรา นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำรายได้ค่ะ
ค่ะแสดงว่าน้ำปลาหวานของเราเนี่ยเด็ดจริงจนลูกค้าติดอกติดใจแน่นอน อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่ากรรมวิธีทำอะค่ะ กว่าที่จะได้น้ำปลาหวานออกมาให้เราได้ทานกันมีกรรมวิธีทำยังไงบ้างคะพี่นก
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการคัดเลือกวัตถุดิบที่เรามีในชุมชนก่อนก็คืออยุธยาเรามีปลาเยอะแล้วก็มีปลาชุกชุมเราก็สามารถทำเอาปลาเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นน้ำปลาหวานสูตรปลาย่างที่อร่อยแล้วก็พริกหรือว่าส่วนอื่นที่เราทำเองได้เนี่ยเราก็คัดสรรมาอย่างดีค่ะรวมถึงกรรมวิธีการทำก่อนและหลังด้วยค่ะ
ค่ะมีวิธีการทำยังไงบ้างคะกว่าที่จะออกมาเป็นน้ำปลาหวานนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เลือกวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เอามาคัดสรรให้มันสะอาดที่สุด แล้วก็เหมาะสมกับอายุที่สุด เช่นปลาเนี่ยเราจะอายุแค่ 9 เดือนนะคะ เป็นปลากระดีนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงของปลาออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลังการเก็บเกี่ยว แล้วก็เรื่องของการที่เราจะต้องเอามาเคี่ยวนะคะ ในไฟขนาดกลางหรือค่อนไปทางอ่อนนะคะ เหล่านี้รวมถึงการที่เราจะเรียกว่าเรียงลำดับของวัตถุดิบที่จะใส่ไปก่อนหน้าก่อนหลังด้วยค่ะ
ค่ะฟังแล้วดูเหมือนไม่ยากนะคะทำง่ายแต่ว่าถ้าจะทำให้อร่อยเนี่ยยากค่ะซึ่งจุดเด่นของเราที่ทำให้น้ำปลาหวานของเราโดดเด่นไม่เหมือนที่อื่นอยู่ตรงไหนคะพี่นก
ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราใส่เครื่องชนิดที่ว่าหลักของเราคือง่ายๆเลย เราทำกินแบบไหนเราก็ทำขายแบบนั้นค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะคะทำให้ได้รสชาติน้ำปลาหวานที่กลมกล่อมเครื่องแน่นๆตักไปตรงไหนก็เจอเครื่องทุกคำแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะที่สำคัญเรายังมีการพัฒนาสูตรนะคะจนตอนนี้มีทั้งหมดกี่สูตรแล้วคะพี่นก
ตอนนี้น้ำปลาหวานอเจ้าของเรามีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ สูตรแรกที่เป็น original เลยก็คือปลาย่างโบราณหอมๆนะคะ แล้วเราใส่พริกแห้งนะคะ หั่นซอยเป็นแว่นๆนะคะ ให้กินแล้วมีความรู้สึกว่าเรามีสัมผัสถึงเนื้อปลานะคะ เป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็สัมผัสถึงพริกเป็นระยะระยะทุกๆคำค่ะ รวมถึงหอมแดงที่เราหั่นแบบซอยบางๆนะคะ อันนี้เป็นรสชาติของปลาย่างโบราณ พอเรากินเราจะรู้สึกถึงความเป็นความเก่าอะความเก่าแล้วก็รู้สึกถึงความเป็น ทุ่งทุ่งอ่ะบ้านทุ่งบ้านทุ่งหน่อยหนึ่งนะคะ และสูตรที่2ก็จะเป็นสูตรยอดนิยม ก็เป็นสูตรกุ้งนะคะ กุ้งตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่พริกแห้งเหมือนสูตรปลาย่าง เราใส่เป็นพริกขี้หนูสด ซึ่งพริกขี้หนูสดเนี่ยก็เป็นพริกขี้หนูที่เป็นพันหอมนะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยเราใส่ถึง3ชนิดด้วยกัน เรียกว่ากุ้งเนื้อนะคะ แล้วก็กุ้งฝอยอบนะคะ แล้วก็เป็นกุ้งแห้งด้วยนะคะ ส่วนตัวที่3ก็จะเป็นกะปิหอมนะคะกะปิหอมตัวนี้เนี่ยแซ่บนัวมาก มันจะมีความลงตัวคือไม่เค็มแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไป เด็กๆก็สามารถทานได้ค่ะ
ค่ะซึ่งพี่พีชิมมาแล้วทั้ง3สูตรนะคะเด็ดทุกสูตรเลยค่ะที่สำคัญนะคะที่นี่นอกจากเขาจะได้รายได้จากการขายน้ำปลาหวานแล้วเขายังมีการกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยเราทำอะไรบ้างคะพี่นก
ถูกต้องค่ะ เราก็จะเริ่มจากการซื้อวัตถุดิบมาจากชาวบ้านที่เป็นในละแวกชุมชนของเราที่สามารถคัดสรรปลามาให้เราได้แล้วก็ย่างมาให้พอดีจะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยเราพยายามที่จะซื้อในชุมชนเป็นส่วนมากเช่นมะม่วงหรือจะเป็นพริกแดงก็ตามนะคะ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพ แล้วก็การจ้างแรงงานให้คนในชุมชนค่ะ รวมถึงบางคนหาได้พิเศษเนี่ยก็สามารถรับน้ำปลาหวานของเรานะคะ ไปขายแล้วก็เสริมอาชีพเดิมได้ด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะที่นี่นอกจากจะมีน้ำปลาหวานที่โดดเด่นแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยที่พี่นกเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลยมีอะไรอีกบ้างคะพี่นก
นอกจากมันมีน้ำปลาหวานอเจ้าที่อร่อยเลื่องลือไปถึงข้ามภพเลยนะคะ เราก็จะมีหมี่กรอบโบราณสูตรคุณแม่นะคะ เขาบอกแม่ครัวเนี่ยถ้าเก่งจริงๆ หรือว่าชำนาญจริงต้องสามารถผสมผสานรสชาติของความเป็นหวานเปรี้ยวเค็มนะคะ นั่นก็คือหมี่กรอบโบราณของแม่บุญชูนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่คุณแม่ทำมาตั้งแต่ อายุได้ประมาณ 15 นะคะ ก็เป็นหมี่กรอบโบราณรสดั้งเดิมนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือปีที่แล้วเนี่ยเราได้แตกลายของหมี่กรอบโบราณของคุณแม่ออกมาเป็นหมี่กรอบ DIY นะคะ ซึ่งตอบโจทย์ของคนที่ชอบทำอาหารเองด้วยนะคะ จะดีเนาะถ้าเราทำหมี่กรอบทานเองในบ้านได้นะคะ นอกจากนั้นเราก็เอาหมี่กรอบ DIY ค่ะ ที่เป็นสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงสูตรให้เป็นนวัตกรรม ปีที่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเราได้รางวัลนวัตกรรมของหมี่กรอบตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นระดับประเทศเลยนะคะ แล้วก็สามารถปั้นเป็นคำๆเพื่อง่ายต่อการรับประทานด้วยค่ะ
ค่ะน่าสนใจทุกๆผลิตภัณฑ์เลยไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่เราเริ่มต้นจากการทำทานในครอบครัวจะสามารถต่อยอดพัฒนาจนสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางธนาคารออมสินเองของเรานะคะก็มีนโยบายในการเป็นธนาคารเพื่อสังคมจึงได้เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนผ่านโครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นเข้ามาทำอะไรให้บ้างคะพี่นก
ใช่ค่ะ เรารู้จักออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมานานแล้วว่าช่วยสังคมนะคะ จนไม่นึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะถูกออมสินเนี่ยยุวพัฒน์มาช่วยเราขั้นแรกเลยเนี่ยออมสินก็ถามว่าต้องการอะไรเรามีทิศทางยังไงเราบอกว่าเราอยากเป็นสินค้าชุมชนที่มีมาตรฐานถึงขั้นได้รับอย.หรือส่งออกเลยก็ตามออมสินก็เริ่มจากการที่สำรวจความต้องการแล้วก็ให้อุปกรณ์ในการที่จะพัฒนาของเราเช่นเครื่องอบฆ่าเชื้อกุ้งนะคะเพราะว่ามันจะได้สะอาดขึ้นแล้วก็ยืดอายุของน้ำปลาหวานเราด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะรวมถึงเครื่องซีลสูญญากาศนะคะเพื่อให้เราส่งออนไลน์ได้ไกลอะค่ะรวมถึงสินค้าอื่นๆเต็มโรงเรือนเราเลยค่ะซึ่งบรรยายตรงนี้ไม่น่าหมดได้ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงกับธนาคารออมสินบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นธนาคารเพื่อสังคมจริงๆแหละเพราะว่าเราเองเราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวของครอบครัวเราเราทำเพื่อสังคมแล้ววันข้างหน้าถ้าคนที่มาทำงานกับเราเขาสามารถกระจายรายได้ให้กับครอบครัวของเขาก็จะเป็นชุมชนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งระหว่างธนาคารออมสินนะคะกับมหาวิทยาลัยในการเข้ามาเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนให้มีรายได้และเติบโตได้อย่างยั่งยืนและแข็งแรงนั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่นกค่ะคนที่ดูอยู่น้ำลายสอตามๆกันแล้วค่ะอยากจะลองชิมน้ำปลาหวานของเราแล้วสามารถสั่งซื้อตามช่องทางไหนได้บ้างคะพี่นก
ถูกต้องค่ะ สำหรับผู้ที่อยากจะน้ำลายสอแบบข้ามภพข้ามมิติกันเลยนะคะก็เป็นช่องทางเพจนะคะน้ำปลาหวานอเจ้าน้ำลายสอข้ามภพค่ะและอีกช่องทางหนึ่งคือ TikTok นะคะบ้านสิริศูนย์รวมของดีบางปะหันค่ะแล้วก็ LINE OA นะคะส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น086นะคะ3344945นะคะหรืออีกช่องทางหนึ่งคือมาหาเราได้ณที่แห่งนี้นะคะวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีบางผันอำเภอบางผันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะรับรองว่าอร่อยกว่าที่แม่นายการะเกดทำแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นกมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่นำเมนูแต่โบราณโบราณอย่างน้ำปลาหวานมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม แล้วไหนจะมีเมนูหมี่กรอบที่อร่อยกลมกล่อมไม่เหมือนใคร เพราะว่าเป็นสูตรเด็ดของที่นี่นะคะ รับรองว่าได้ลิ้มลองแล้วจะเหมือนทะลุมิติกลับไปหาพี่หมื่นกันเลยค่ะ แต่วันนี้น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ที่เวลาของอเจ้าหมดลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม